จึงเอาเส้นเล็กน้ำตกสำหรับตัวเอง
ชีวิตติดรีวิว
ไม่ใส่ถุง
วันนี้ตามมากินอาหารอร่อยก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆสุโขทัยพิษณุโลกที่ร้านนี้นะครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวยายนันตานึก ซึ่งการรีวิวก็คือ 4.9 ดาวนะครับ มีคนให้คะแนนอยู่ 21 คน ซึ่งข้อมูลการรีวิวถือว่าดีมากๆ เขาบอกว่าอร่อยดีราคาประหยัด ใครไปร้านนี้ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ เพราะตากับยายทำกันแค่ 2 คน พิกัดของร้านนะครับ อยู่ริมลำน้ำน่าน ใกล้กับวัดจันทร์ตะวันตกนะครับ ก็ลองปักหมุดดูวันนี้ผมก็เดินทางมาเส้นนี้นะครับ ตาม GPS ไป ทางก็ดีอยู่นะ หน้าร้านไม่มีป้ายชื่อร้านนะครับ แต่ว่ามีตู้กดน้ำสีเขียวเด่นตระหง่านอยู่ มองเข้าไปก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆพอดีพอดี ในรีวิวยังบอกนะครับว่ากินร้านนี้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยยายไล้แม่ของยายนันเป็นคนทำ ตอนนี้ก็ยังกินอยู่เรื่อยๆ คนอาจจะเยอะในช่วงเที่ยง แต่อาจจะต้องรอนานนิดนึงนะครับ จะสั่งอะไรก็ต้องคอยย้ำกับยายนันหน่อยเพราะหูแกไม่ค่อยดี ขี้ลืมด้วย ก๋วยเตี๋ยวอร่อย รสชาติดีไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือน้ำมีทั้งหมูและเนื้อเปื่อย อีกคนบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนในราคาประหยัด สองตายายเป็นคนขาย จะมีความช้านิดนึงอาจจะรอนาน ถ้าหิวอย่าไป นี่แหละครับ จุดเด่นก็คือเตาฟืนของเขา โอ้โห บอกได้เลยว่า หลังคาดำเลย แต่ว่ามาหากินก๋วยเตี๋ยวบ้านๆแบบนี้ก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่นี่เขากักตุนฟืน เมื่อไฟอ่อนตานึกก็ไปเอาฟืนนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกับเตาเลย จากการอ่านรีวิวแล้วเขาก็แนะนำนะครับ ทั้งก๋วยเตี๋ยวแห้งและก๋วยเตี๋ยวน้ำ วันนี้ผมสั่งเส้นใหญ่เย็นตาโฟ ใส่หนังหมูแดง ตามที่เขาโพสต์รูปในรีวิวเลยนะครับ คุณตาก็ทำให้อย่างขมักเขม้นเลย
ไม่ครบเอานะ
ได้มาแล้วนะครับ เย็นตาโฟ ใส่หนังหมูแดงด้วย น่ากินจริงๆ ถึงเวลามาดูเครื่องข้างในที่ตานึกเอาให้แล้วนะครับ มีหนังหมูแดง ปลาเส้น เกี๊ยว ปลาหมึกกรอบ ลูกชิ้น ผักบุ้ง แล้วก็กากหมู อ่ะ ถึงเวลาชิมแล้ว ผมทานแล้วนะครับ
เชื่อไหม เช้ามานะ
รสชาติโอเคบอกได้เลยว่า
ไปตลาดไหน
ผ่านผ่านผ่านสามผ่านไปเลยครับ
ทำนะจะทำแล้วนะ
แต่สิ่งที่ว้าวที่สุดก็คือราคาของก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้แหละครับ ราคาเพียง 30 บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ
ใส่เสื้อสีฟ้า
30 บาท
ว่า
สำหรับใครที่อยากลองก๋วยเตี๋ยวยายนันตานึกนะครับ อยู่วัดจันทร์ตะวันตกที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เตาของเขาเป็นเตาฟืน เป็นร้านสไตล์บ้านๆนะครับ เลาะลำน้ำน่านมาได้เลย ปักหมุดใน Google นะครับ แล้วก็มาถึงหน้าร้านไม่มีป้ายชื่อร้าน แต่ว่ามีตู้กดน้ำสีเขียว มองเข้าไปก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆ ร้านก๋วยเตี๋ยวยายนันตานึก
กินกับข้าวยาก